นี่ก็จะเป็นโปรเจกต์เครื่องซักผ้าของพวกเรานะฮะตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 80% แล้ว แต่เราจะมาลอง test กันให้ดูนะฮะ แล้วก็จะมีหน้าจอนี่ ผมก็จะหยอดเหรียญทั้งหมด 3 เหรียญนะครับก็คือ30 บาท 1 เหรียญ ที่จอนะครับ แล้วไปดูที่แดด ทีนี้เหรียญสุดท้าย ตั้งไว้30 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ที่20 บาทซึ่งไฟสถานะว่างของเราก็จะยังกระพริบอยู่นะฮะ ทีนี้เราจะหยอดเหรียญที่3ปึ๊บ process ก็จะ run นะครับ นี่ก็จะเติมน้ำเข้า มอเตอร์จะเริ่มปั่นแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าจอมอนิเตอร์นะครับซึ่งสถานะตอนนี้ก็เป็น reverse มอเตอร์ก็จะปั่นซักผ้านะครับแล้วก็เดี๋ยวครบ1กระบวนการเดี๋ยวสังเกตดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือซักรอบที่1เสร็จเรียบร้อยนะครับรอบที่2ก็จะเริ่มเติมน้ำแล้วก็ เป็นการซักรอบที่2นะครับ ล้างผ้าเสร็จเรียบร้อยก็ปั่น
พอ ได้แล้ว
เออสุดเลยสุดเลย
สุดเลยเหรอ
สุดเลยมันจะเห็นกระพริบเลย
เดี๋ยว
พี่ตามไปใส่เพลงด้วยนะ
ของแท้ของแท้
เอาเพลงวัยรุ่นสร้างตัวก็ได้พี่
อืม ก็ให้กระพริบจนจบกระบวนการเนาะ
ใช่ก็กระบวนการที่2ปี๊บ
แล้วก็ จนเครื่องว่างบอกด้วยนะ
ใช่แล้วก็ให้พี่ตาม อันนี้ก็กระบวนการที่2นะครับเพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ก็ไฟเหลืองติดแล้วก็พร้อมกับ buzzer นะครับเพื่อแสดงว่า wash ที่2เราทำสำเร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะกำลัง run wash ที่3นะครับ
ขายไก่
อันนี้ก็วัด3เพิ่งเสร็จไปเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็นี่ อันนี้ก็เสร็จสิ้นทุกกระบวนการนะครับเราก็จะสังเกตได้ว่าเหรียญที่เราหยอดเข้าไปก็จะ set zero นะครับ แล้วก็ไฟ alarm บนเครื่องของเราก็จะกระพริบ ก็เหมือนแสดงสถานะว่าเครื่องซักผ้าเราว่างอยู่นะครับ แจ๋ว